เก็บบรรยากาศ EP 2 สั้นๆนะครับ FC เข้ามาถนนลาดพร้าวแล้วนะครับ สวยงามมากนะครับ ให้ FC ดูวิวนะครับ ท้องฟ้าโอ้โห น่าจะไม่มีฝุ่น PM 2.5 นะ อย่างนี้เขียวขจีเลยนะครับ ท้องฟ้าสีครามนะครับ นี่คือใกล้ๆสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองลาดพร้าว 83 นะครับ FC ดูบรรยากาศนะครับ อากาศสดชื่นมากเลยนะครับ กรุงเทพมหานครประเทศไทยเช้า วันพุธนะครับWednesday February 2025 Bangkok Thailand in Lat Phrao Road near Big C Supermarket Thailand นี่ตรงนี้นะครับ FC เป็นหน้า Big C นะใกล้ Big C แล้วก็ is near location near for monorail Yellow Route นะครับ ก็รถไฟฟ้าสายสีเหลืองก็เรียกว่าโมโนเรลนะครับ สายสีเหลืองนะครับ ตอนนี้ก็ชะลอตัวนะ FC EP นี้จะสั้นๆนะครับ ผมก็จะไปกดตังก่อนนะครับ ไปตู้ ATM ตรงปั๊มนะครับ แล้วก็จะขึ้นทางด่วนนะครับ ตอนนี้จะไปกดเงินก่อนนะครับ เป็น EP สั้นๆนะครับ FC ก็ถ้าหากชอบก็ฝากกดไลค์นะครับ ถ้าหากสนใจติดตามเรื่องราวของช่องนะครับทนายศักรินทร์ Family ก็ฝาก Subscribe นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ Please subscribe for my Sakrin Lawyer Family Channel YouTube นะครับ ฝากด้วยนะครับ FC ตอนนี้ก็มาจะถึงที่จุดยูเทิร์นแล้วนะครับ ให้ดูต้นเทาไรสีเหลืองเห็นไหมครับ สวยงามมาก FC ตัดกับท้องฟ้าสีเขียวคราม สวยงามมากนะครับ นี่คือบรรยากาศยามเช้าวันพุธ เข้าใจว่าเด็กส่วนใหญ่ปิดเทอมเลยเนาะทำให้ถนนมันค่อนข้างโล่งนะครับ เพราะว่าผู้ปกครองก็ไม่ได้ไปส่งเด็กนะครับทำให้ถนนโล่งนะครับ นี่ดอกเทาไรนะครับ สวยงามนะครับ นี่คือกรุงเทพมหานครนะครับ ช่วงถนนลาดพร้าวนะครับ ตรงนี้ก็จะใกล้ใกล้จุดกลับรถนะครับ ตรงไปก็จะไปลาดพร้าวเลี้ยวซ้ายก็จะไปพระราม 9นะ ไปทางประดิษฐ์มนูธรรมไปทางเลี้ยวไปทางเหม่งจ๋ายไปถนนประชาอุทิศ ไปทางเอกมัยพระราม 9ถ้าเลี้ยวซ้ายนะครับ แต่ถ้าตรงไปก็เข้าไปในตัวถนน ผ่านโชคชัย 4 ผ่านสะพาน 2 ไปถนนรัชดาภิเษกนะครับ ให้ดูบรรยากาศสวยงามนะครับ นี่คือช่วงถนนลาดพร้าวนะครับ FC ต้นไม้ข้างๆเป็นเรียกว่าต้นเทาไรเนาะ สีเหลืองสวยงามเห็นไหมครับ ตัดกับท้องฟ้าสีคราม เห็นไหมครับมีต้นโมกต้นชาดัดนะครับปลูกไว้นะครับเป็นแนวระดับนะครับ สวยงามนะข้างทาง ตอนนี้ก็ชะลอนะชะลอตัวเพื่อที่จะยูเทิร์นนะครับ ก็วันนี้ อีกวันนะวันพุธอีก2วันก็หยุดแล้วแล้วก็เงินเดือนออก วันศุกร์นี้นะครับขอให้ บางท่านก็ออกตั้งแต่ก่อนวันศุกร์ ก่อนสิ้นเดือน1วันนะครับวันพฤหัสก็น่าจะเงินเดือนออกแล้วพรุ่งนี้ก็ขอให้ซี ร่ำรวยร่ำรวยมีสุขภาพแข็งแรงนะครับมีความสุขในการทำงานนะครับ อย่าได้มีโรคภัยไข้เจ็บนะครับขอให้ดูแลรักษาสุขภาพนะครับช่วงอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ ขอให้มีความสุขในการใช้ชีวิตนะครับไปไหนมาไหนก็ขอให้ มีแต่ความแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ที่สำคัญขอให้มีโชคลาภถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1กันนะครับ เดี๋ยวแอดจะลงคลิปนี้นะครับไว้เจอกันช่วงคลิปที่3นะครับ ซึ่งเป็นคลิปสั้นๆนะประมาณ 3-4 นาทีนะครับไม่เกินนี้นะครับ FC เพราะว่าแอด ถ่ายคลิปได้ก็ช่วงรถติดนะครับอยู่บนท้องถนนอาจจะใช้ ระมัดระวังในการขับขี่นะครับ ตอนนี้ก็เห็นไหมรถไฟฟ้าเห็นท้องรถไหมครับ ไต่รางไปแล้วนะครับรถไฟฟ้า FC โอเคนะครับขอจบคลิปแค่นี้ครับสวัสดีครับ